อ่อมกบอีกแล้ว มื้อเช้านี่ก่อนสิได้เปิดบ้านผมก็ยังอันนั้น
ผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านทุกคนครับผม วันนี้เจอกันอีกแล้วเนาะครับ นี่วันพุธเนาะครับ
จักซื้อจักเสียงกัน ได้จำกันไว้เนาะครับผม ขอบคุณหลายๆ คุณบุญฤทธิ์นะครับผม หน้าบ้านแล้วครับผม แต่แหลนแต่แหลนนี่นั่นล่ะ คุณอุทิศก็ดี คิดถึงจ้า แล้ว สวัสดีทักทายจ้า ครับผมครับ สวัสดีครับเนาะครับ คุณอ่อนๆ สวัสดีแล้ว สวัสดีครับคุณทวีเนาะครับผม คุณวิไลก็สวัสดีค่ะ คุณสุดา คุณ แล้วอารมณ์ดีเด้ แล้วเว้า แล้วก็ลาวเว้าบ่ไวดอก แต่ลาวก็เว้าอารมณ์ดี เว้าบ่ได้เซาคือกันละ เลาะไปก็ดี ครับ ไปมาช้าจ้า บ่เป็นหยังครับผม ท่านผู้ เป็นหยังครับผม มื้อนี้บ่ทันกับมื้อหน้าเนาะครับผม ส่งกำลังใจให้กัน
มานั่งถ่าเพื่อนๆ อยู่นี่ล่ะ มื้อใดก็ได้
แล้วว่า มาเป็นกำลังใจค่ะ แล้วว่า คุณบรรเจิดก็ดี คุณวิไลก็สวัสดีค่ะ คุณเลาะไปสวัสดีคุณชื่น ปัดไทยสงฆ์แล้วว่า คุณเลาะไปก็สวัสดีคุณชื่นเนาะครับผม คุณเลาะไปเนี่ย โอ้ ลาวอารมณ์ดี ลาวเปิด
โอ้ เจ้าเปิดแต่ก่อนหมู่เลยจ้ะ ยังไม่มีเพื่อนๆ ท่านใดเข้ามาเลยนี่ครับผม
คุณวิไลสวัสดีครับ คุณสายพิน คุณวิไลสวัสดีคุณสายพินนะครับ คุณมาลัยก็สวัสดีจ้า
นะครับผม จังได้ออกมา มันก็เลยในคนละ 5 นาที 10 นาทีเนาะครับผม คุณคำวิไลกำลังรับชม สวัสดี
วิไลพลทหารกับคุณชื่น ปัดไทยสงฆ์ สวัสดีค่ะคุณชื่น แล้วตอบกลับว่านี่เนาะครับผม คุณทวี วงศ์ศิริ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสาวผู้ไทยเด้อครับผม คุณสุรดาเนาะ
โอ้ สุด มันมีคนเข้ามาแล้ว เพื่อนชาวคีผมคุณบรรเจิดเมื่อกี้ แล้วก็คุณหน่อยเพิ่นก็ตอบกลับว่าครับผมอีกทีครับผม คุณวิไลครับผมก็ขอให้มีความสุขความสมหวัง ปรารถนาสิ่งใดขอให้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาแหละครับผมให้อยู่ดีมีแห้งสุขไปสวัสดีค่ะนะครับผมคุณพินก็ยังอยู่ครับผมคุณพินก็ยังบ่ทันออกไป สวัสดีคุณรอไปเนาะครับผมโจนนกชีวิตชีวิตชีวิต ขออนุญาตเดินทาง คุณมณีรัตน์แล้วบ่เห็นคอมเมนต์เพิ่นจ้าเกือบเพิ่นก็มาบ่อยบ่อยอยู่ แต่บ่เพิ่นก็รับชมเนาะครับ สู้ๆไปนำกันเด้อครับผมครับขอบคุณหลายๆครับ คุณ สวัสดีครับคุณพ่อสนาแล้วเอิ้นเพื่อนๆครับผมเรียกเพื่อนๆชวนเพื่อนๆกินข้าวต้มไก่คุณบุญฤทธิ์มื้อนี้ คุณผู้ไทยขอตัวก่อนเด้อค่ะคุณสนานเจอกันใหม่ นี่ยังไม่ไปของตัดหมอแคนคุณอุกิตสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับโอ้คุณอุกิตมาเป็นคนแรกเลยมื้อนี้ มื้อเช้าบ่ เวลาเขาไปเยี่ยมบ้านแล้วก็โอ้บ้านแล้วก็อบอุ่นอยู่เพื่อนๆหลายคักอยู่ คุณชื่นทำกับข้าวก่อนจ้ากำลังใจกันเนาะครับผม คุณทวีเพื่อกันตอบครับคุณดวงจันทร์สวัสดีครับคุณดวงจันทร์แล้วว่า สู้ๆครับผมครับขอบคุณครับเนาะครับ ให้กับสู้ๆคือเก่าเหรอครับผม อะไรเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ห้าดวงตาอยู่ครับผมอยู่กันห้าดวงตาสี่ดวงตาแล้วลดลงมาครับผม ห้าดวงตาสี่บวก y บวก2ครับ อยู่นำกัน การเพื่อนๆสวัสดีทักทายกัน ในห้องนี้ละ ดีแล้วล่ะเพิ่นระบบเพิ่นเฮ็ดให้อยู่ไกลปานใดก็ฮู้จักกันแต่ก็ทักทายเด้ออยู่ทางใดน้อคุณลงไปว่า พินสายพินเพิ่นก็สวัสดีคุณวิไลครับสูงนี่เพิ่นก็เข้ามาอีกแล้วนี่คุณชื่อนี่สวัสดีจ้าแล้วว่าครับผมครับสวัสดีครับ สาวผู้ไทยก็เย็นยินดีที่ได้รู้จักแล้วว่าครับคุณบานเย็นครับผม คุณบุญฤทธิ์ไปกับบานเย็นโตบุญดีสวัสดีครับคุณบาน สู้ๆครับผมครับขอบคุณครับเนาะครับ ให้กับสู้ๆคือเก่าเหรอครับผม แต่เพื่อนๆเด้อเพื่อนๆคุณอุบลก็ทักทายจ้าเพื่อนๆทุกท่านแล้วว่า คุณทวีก็เอากำลังใจมาส่ง3ท่านอยู่ครับผม เข้ามาทักทายกันได้ขอตัวก่อนครับคุณสนันครับผมแล้วว่าคุณหน่อยบันบอนครับผม เชิญครับคุณหน่อยบันบอนตอบกับคุณเลาะไปเนาะครับผมสวัสดีค่ะเรา คุณสมควรวังทพันธ์นี่เพิ่งก็มาอีกแล้วเนี่ยเพื่อนมายังอยู่สี่ท่านครับผมสี่ท่านสี่ดวงตาแหละครับผม ก็คืออะไรครับผมหากับไผเนาะเพิ่นก็มาใหม่โอ้คุณบรรเจิดนี่เนาะครับ บรรเจิด กำลังรับชมเพิ่นว่า ครับผมเชิญครับผมเชิญเข้าในบ้านก่อนครับผมยังมีเวลาครับผมเพื่อนๆก็ยังอยู่นี่สองท่าน ครับเพิ่นก็ขออนุญาตก็ฮู้แล้วครับผมคุณสมควรคุณกุหลาบเพิ่นก็ขออนุญาตกลับแล้วครับผม กันแล้ว <laughs> ครับผมครับท่านนี่แหละครับ ท่านเวลาทดบาดเจ็บอยู่ทดเวลาบาดเจ็บอยู่ปังๆครับคุณสาลา สวัสดีครับคุณออนนะครับผม คุณพิมรดาเพิ่นก็ทำงานนะครับคุณรอไปสวัสดีคุณชื่นปัทไทยสงฆ์แล้วว่า คุณรอไปก็สวัสดีคุณชื่นนะครับผม คุณรอไปเนี่ยโอ้ละอารมณ์ดีเราเปิดคุณวิไลมันยังบ่ทันกลับเพิ่นว่ารอลงไลฟ์น้ำกันจ้าครับผมครับขอบคุณหลายๆครับผม อยู่น้ำกันขอให้มีความสุขความสมหวัง ปรารถนาสิ่งใดขอให้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาแหละครับผมให้อยู่ดีมีแห้งสุขทีบระหว่างที่ คุณรอไปทั่วทีบมันก็เข้ามาจ้าเพิ่นลอยเข้ามาแต่ยามใดดอกคุณรอไปก็ดี คุณสุดารัตน์ยินราคาเสียงดังมากในโทรศัพท์ โอ้เพิ่นว่าทางนี้กินแล้วเพิ่นว่า ขอบคุณหลายๆที่มาส่งกำลังใจกันคือเก่าแล้วครับผมดี คุณวัฒนาก็ลมแรงมากค่ะครับผมครับคุณทวีสวัสดีชาวไทยเนาะครับผม คุณสุรดาเพิ่นก็สวัสดีคุณเลาะไปเนาะครับผมโอ้คุณเลาะไปคุณวัฒมาสวัสดีคุณกุลาโอ้เพื่อนๆมื้อนี้ อบอุ่นอบอุ่นช่วงท้ายๆเนาะครับผมแหนนแหนนใจกันเนาะครับแต่ละมื้อละเว้นก็ดีคุณสุดารัตน์โอสุรดาเพิ่นก็ตอบกลับคุณพินเนาะครับผมสวัสดีค่ะ คุณสุมาลัยก็สวัสดีคุณนวลละอองคือกันล่ะครับผมสวัสดีค่ะ คุณนวลละอองคุณก็สุมาลัยสวัสดี เพิ่นก็เข้ามาให้กำลังใจ เพิ่นก็อาจจะบ่เล่นเลี้ยวมั้งครับผมก็อาจจะบ่เล่นเลี้ยวเพิ่นก็เลยมาให้กำลังใจ เข้ามาเท่านั้นล่ะจักหน่อยนี่ คุณอุกิจสง่าชาติสวัสดีค่ะล่ะ พิมรดาก็สบายเนาะครับ คือสิเป็นช่วง ก็ช่วงท้ายๆชั่วโมง มาไล่เพิ่นก็อันนี้ครับผม ก็มา มาไล่ กับเป็นหยังกับผมเป็นหยังล่ะครับผมโอเคก็คือว่า 6:30 กับ 6:30 ครับผมเพื่อนๆคุณบุญจริตก็สวัสดีครับคุณดวงจันทร์ลาวศรีนวลก็สวัสดีคุณบ้านเพิ่น มาเสิร์ฟน้ำท่านบ่น้อมื้อนี้เนาะคุณบันเจิดเสิร์ฟน้ำท่านเพื่อนๆบ่น้อเพื่อนๆสิกลับก่อนละด้านี่ มาท่าน มาได้20 นาทีนะครับ เพื่อนในห้องนะครับผม นะครับผมทักทายจ้าแล้ว นวลละอองก็ตอบกับคุณชื่นสวัสดีค่ะ